ใครได้เหมือนกัน
ยัง
เอาบางยาเนี่ยอายาน่ะไม่ทันหรอก ตะตุ่มเปิดแน่
จำน้องอาร์ตได้ไหมล่ะ
เบาะเดียว
เบาะเดียวน้องอาร์ตนั่งเลยอ่ะ
ใช่ที่กบยางจำได้
เออ อายานก็อ้วน ไอ้ติ๊กก็อ้วนร้านก็อ้วน
อ้วนเป็นวันแพ็กแทน
นั่งยืนละหมาดมันใส่เสื้อกล้ามมันเป็นริ่มแล้วอะ
ใคร
อายาน
อายุเท่าไหร่นะ50ยัง
พยายามเริ่มเหมือนลุงล้อ
ปีละสิ
เขาไม่ได้นัดหรอก
ไม่ได้นัด
ดูนะ ดูนะ ถ้าโดนเจ็บนะ
อายานเขาแย่เก่งเลยนะ
ขามันไม่ดี
คิดว่ากูไม่ทันกูกันไว้ก่อน
เหมือนไม่ได้นัดกันทีแรก
อารมณ์บอลเลย
อายานกับยูซุปไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่
หนูไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยได้ลงคู่กันหมายถึงว่าอย่างนี้นะ
ยังไม่ออกเท่าไหร่ยังไม่แน่ ยัง เห็นไหม เห็นไหม ยัง
คิดมันชอบขา
ที่เขา ดีดไม้ ดีดไม้
นี่แหละครับกระบี่กระบองศิลปะการ ป้องกันตัวด้วย นะครับศิลปะการต่อสู้ด้วย สมัยก่อนก็ไม่มีปืนไม่มีอาวุธ ทาง ฝรั่งมานะครับก็ใช้มือใช้ไม้ใช้เท้าใช้ ดูแย่ซะแล้วสาวว่าจะแย่แล้วนะใครแย่ ยังไม่แย่หรือแย่ นี่
เฮ้ยขามันไม่ค่อยจะดี
อย่างว่านับวันก็
มากเลย
พลังก็ร่อยหรอลงไปน่าจะแย่แล้วแหละ โรยราพลังโรยรากันไป